อืม ใส่มือเอาดีกว่าถนัดกว่าจ้ะ อืม แซ่บสะออน channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและออไม้แฟน again จ้า มื้อนี้อีแม่มุกดาเฮ็ดย่างเนื้อมาสู่กินจ้าย่างเนื้อกับแจ่วจุจ้าแจ่วจุบ้านเฮามีข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็ บักนาว อีแม่หั่นเป็นชิ้นน้อยๆลงใส่จ้าเพราะว่าอีแม่บ่มีเพียก็บ่มีดีจ้าใส่ ก็เลยแก้ขัดไปด้วยชิ้นเปลือกมะนาวเนาะจ้าเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้ามีแตงมีผักราวเรทิสมี หัวหอมเอ้ยบ่แม่นหัวหอมต้นหอม มีแครอทจ้าผักกับของอีแม่เนาะจ้าเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้าก่อนที่จะไปรับชมของอีแม่มุกดาขอฝากร้านในจ้าร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จ้าใครผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวนะคะบริการอาหารและเครื่องดื่ม เบอร์โทรติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า สาม สอง แปด สาม ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า สาม สอง แปด สาม ทะเลอีสานบ้านเราค่ะที่หาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอย่าลืมไปอุดหนุนร้านน้องสิงโตปลาเผาจ้ะจ้าเพื่อนๆจ้า I am hungry again มื้อนี้ I am very very hungry Oh my god เพื่อนๆจ้า แก้วจ้าแก้วข้าวคั่วพริกป่นบ้านเฮาเนาะถกแขนเสื้อขึ้นก่อนก่อนสิบรรเลงมันแม่นบ่จ้ากินกับข้าวเหนียวจ้าเพื่อนๆจ้า เฮ้ย เนื้อติดมัน อีแม่ คักอีหลีนี่ใส่อิหยังล่ะตะเกียบ อยากเป็นอาซ้ออาเกนแล้ว อาอาเจอาซ้อ <laughs> อาเจอาซ้อ จ้าเพื่อนๆจ้า อืม อืม ใส่มือเอาดีกว่าถนัดกว่าจ้ะ อืม อืมอร่อยจ้ะ แซ่บ เวอร์ อืม อืม อือหือ ต้นหอมจ้ะ ออกดังหินบัดนึง อืม อยากกินอันนั้นไหมจ๊ะ ย่างพวงนม มันไม่ขายหรอกย่างพวงนมนี่ อืม อืม ซอยเปลือกบักนาวลงใส่ขมสะใจจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ขม อืม หยดติ้งๆเลยจ้ะ อืม อือหือ กินข้าวเหนียวเนี่ยมันอิ่มท้องไวเนาะจ้ะเนาะ อืม เนื้อมันมันย่าง ยศ อือหือ คือสิคัก มันใกล้อันมันหมดฤดูกาลซัมเมอร์แล้วแหมจ้ะ พวกเนื้อย่างมันสิบ่ค่อยมีขาย พวก ขายเนื้อติดมันจั่งซี้ เพราะว่า อยู่นี่ ของปิ้งย่างมันสิเริ่มกระหน่ำขายก็คือซัมเมอร์ คนก็ชอบเฮ็ดบาร์บีคิวหลังบ้านมาจ้ะ ย่างเนื้อสังสรรค์ปาร์ตี้กัน อันนี้นะหนาวกับบ้านไผบ้านมันนะปิดประตูบ้านไผบ้านมันแม่จ้ะ บ่ค่อยมีคนออกจากบ้าน มันหนาวจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ หายอยากอีกโดนตอนนี้ จ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้อีแม่มุกดาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า Goodbye guys.